สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนมีความรู้และคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยินดีต้อนรับ สู่โรงเรียน บ้านบึงกระโดน ศิริสิงห์อุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1 ตั้งอยู่เลขที่ 91 หมู่ 4 ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2500 มีเนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน 9 ตารางวา โดยนายดรงค์สิงโตทอง เป็นผู้บริจาคที่ดินให้แก่ทางโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน ปัจจุบันมีนายตะวันตะวง เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา การส่งเสริมและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการภายใต้นวัตกรรมการบริหารสร้างสรรค์คนดีด้วย BKD โมเดล ของนายตะวันตะวง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงกระโดนศิริสิงห์อุปถัมภ์ จากการดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยนำนวัตกรรมต่างๆ มาพัฒนาผู้เรียนผ่านโครงการ และกิจกรรมต่างๆ เช่น การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมเข้าวัดทำบุญทุกวันพระ เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดีและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โรงเรียนมีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูผู้สอนดำเนินการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 8 ประการ โดยการดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. บูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาการเรียนการสอน ซึ่งครูจะตั้งคำถามชวนให้ผู้เรียนช่วยกันคิด กำหนดภาระงานจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ให้ผู้เรียนร่วมกันหาคำตอบ ลงมือทำงานจนสำเร็จ นำเสนอความคิดเห็น และสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน จะทำให้ผู้เรียนมองเห็นความจริง ซาบซึ้งในคุณค่า พร้อมทั้งมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม เกิดความคิดจะร่วมแก้ปัญหาและสร้างสรรค์พัฒนาสังคมต่อไป 2. จัดในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยการให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในโรงเรียน กิจกรรมเหล่านี้จะส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักวางแผน แบ่งหน้าที่ที่สำคัญ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 3. จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งโรงเรียนได้จัดกิจกรรมอบรมธรรมะ โดยพระอาจารย์ทุกสุดสัปดาห์ รวมถึงกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ 4. ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่กิจกรรมหน้าแถวตอนเช้า การเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติ การสวดมนต์ การเรียน การให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ การปฏิบัติตามข้อตกลง ระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง การรักษาความสะอาดไปจนถึงการให้บริการผู้ใหญ่ การทักทายสวัสดี การทำความเคารพผู้ใหญ่ จากการดำเนินกิจกรรมส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่สังคมต้องการ ในด้านคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม จิตสำนึก สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ทั้งในฐานะพลเมืองไทยและพลเมืองโลก